สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมวี่และ About Gad Special นะคะ แน่นอนค่ะว่าเห็นหน้าเมวี่นะคะก็จะต้องมีของอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Le French macaron ค่ะที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วนะคะ ซึ่งร้านนี้ค่ะเขาก็มีทีเด็ดอยู่ที่มาการองแสนอร่อยนะคะ รสชาติต่างๆนะคะ รวมไปถึงสีสันนะคะ ที่น่ารักน่ากินมากเลยล่ะค่ะ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามเมวี่ไปชิมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเมวี่ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ในร้าน Le French macaron กันแล้วล่ะค่ะ และสำหรับตรงหน้านะคะก็คือเซตพิเศษค่ะราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย macaron นะคะ สอง ชิ้นค่ะเลือกรสชาติได้นะคะ แล้วก็กาแฟร้อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาเต้หรือว่าคาปูชิโน่นะคะ ซึ่งราคาก็ถูกมากเลยนะคะ แล้วก็หน้าตานี่ก็น่ารับประทานยิ่งเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเมวี่ขอตัวชิมแป๊บนึงนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็จะมีมาการองหลากหลายรสชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นผลไม้นะคะ ทั้งสตรอเบอรี่พีชแคนเบอรี่ค่ะ รวมไปถึงองุ่นอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นรสชาติพิเศษที่เขาทำขึ้นมาค่ะ อย่างเช่นรสของนูเทลล่าโอริโอค่ะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ พี่จะมาเลือกสามรสที่พี่ชอบที่สุดนะคะ อันแรกค่ะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ macaron ไส้นูเทลล่านะคะ ก็จะมีรสชาติของหอมของโกโก้ช็อกโกแลตนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่หวานมาก กินกับกาแฟนี่อร่อยมากเข้ากันมากเลยค่ะ อันที่สองนะคะก็ชอบอันนี้เลยเพราะว่าเป็นคนชอบผลไม้โดยเฉพาะลูกพีชนะคะ อันนี้ก็คือมาการองไส้พีชค่ะสำหรับไส้นี้ก็จะรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เหมาะกับซัมเมอร์นี้ค่ะ โดยเฉพาะถ้ากินกับพวกแบบกีวีโซดาแอปเปิลโซดาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเข้ากันมากเลยล่ะค่ะ และอันสุดท้ายนะคะที่พี่จะแนะนำก็จะเป็นนี่เลยสีเขียวค่ะ เป็นแคนเบอรี่บวกแอปเปิลนะคะ ตัวนี้ค่ะมีความพิเศษคือมันจะแบบมีอะไรกรุบๆข้างในด้วย แล้วพอเวลากินเข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นมากเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ชิมความอร่อยของมาการองหลากหลายรสชาตินะคะของร้าน Le French macaron กันไปแล้วค่ะ ที่นี่นะคะก็ยังมีเครื่องดื่มไว้คอยบริการด้วยค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มที่นี่นะคะก็น่าทานนะคะ ไม่แพ้กันเลยละค่ะ และตอนนี้นะคะเมวี่ก็มี สี่ เมนูเครื่องดื่มมาแนะนำกันค่ะสำหรับแก้วแรกนะคะก็จะเป็นไอซ์ลาเต้ค่ะ แก้วที่สองนะคะเป็นสตรอเบอรี่ tea ค่ะ และแก้วที่สามนะคะเป็น green tea latte ค่ะ และสำหรับแก้วสุดท้ายนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะเป็น pink guava and strawberry ค่ะ เป็นน้ำฝรั่งสีชมพูนะคะ ผสมกับสตรอเบอรี่ค่ะ รสชาตินะคะก็หวานๆเปรี้ยวๆค่ะ ชื่นใจมากเลยละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความอร่อยที่เมวี่มีมาฝากในวันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาชิม macaron หลากหลายรสชาตินะคะรับประกันความอร่อยนะคะก็มาพบกันได้ค่ะที่ร้าน Le French macaron นะคะชั้นสองโซน B อุทยานการค้ากาดสวนแก้วค่ะหรือว่าไปติดตามความเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็รสชาติใหม่ๆของ macaron ที่เขาจะผลิตออกมาสดๆทุกวันนะคะกันได้ที่ Facebook Le Gourmet macaron ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมวี่และ About Gas Special ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ